โอ้โหโดนแล้ว นี่ไงไซโลเราก็มี เป็นไงล่ะชัดเจนว่าใหญ่กว่าบ่อทรายนะครับโอเค อีกแล้วอีกแล้วโอ้โห โอ้โห <laughs> เยี่ยมอร่อย เยี่ยมอร่อย อืมเราไม่ใช่ใส่หวานเราใส่งัด
ใส่ดีทั้งนั้นเลย
อืม งับ ตัวที่สอง มาแล้ว
ครึ่งโลครึ่งโล
ครึ่งโลครึ่งโลงั้นเลย อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับกองติดเปล่า เฮ้ยกองติดเว้ย <laughs> วันนี้เราก็อยู่กันที่ของที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ของบ้านหนองบ้านบ้าน บ้านรังจิกนะครับท่าม่วงนะครับก็วันนี้ออกมาตั้งแต่เช้าแล้วแหละแล้วผมผมย้ายไปย้ายมานะครับเพิ่งจะมาตรงนี้ครับมาอยู่กับน้อง ตกกันอยู่ตรงนี้นะผมเพิ่งจะมาเมื่อกี้นี่แหละนะครับก็จัดไปสองแต้มเห็นแล้วนะนี้นะครับก็ยังไม่ได้สุ่มทุนให้ดูนะเดี๋ยวให้ดูปลาก่อน ก็ตกเรือเช้าได้แค่สองตัวปลาหลักๆปลาตะเพียนนะครับตัวใหญ่ๆสองตัวแล้วก็ตรงนั้นเป็นหมอตะกับกับก่อกวนทั้งวันก็เลย ไม่ได้ตั้งขึ้นไม่ได้อยู่ที่ครับแล้วก็ไม่ได้ตกตรงนี้ด้วยตกตรงนู้นตรงนู้นนะครับตากแดดทั้งทั้งครึ่งวัน สุดๆแล้วปลามันก็อยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ตรงไหนก็ได้นะครับตรงไม่ร้อนก็ได้ครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะ นี่ครับเป็นปลาตะเพียนไซส์ไซส์นี้เลยนะใหญ่อะ ตัวครึ่งโลอะ ได้อยู่ โอเคเดี๋ยวตั้งกล้องซูมทุ่นให้ดูนะ ไปเดี๋ยวพาไปดูทีมงานแล้วก่อน โอเอฟิชชิ่งนะ น้องนี้ก็น้องชื่ออะไรนะ
แก็บครับ
แก๊ป
ครับ
น้องแก๊ปนะครับก็เป็นน้องของ น้ายาวนะครับซึ่งเมื่อวานก็ไปตกปลาด้วยกันกับป้าป้าไม่ได้ปลาหรอก <laughs> วันนี้น้ายาวนะแนะนำให้มาที่นี่นะครับนี่โอก็มาเมื่อเช้าตามผมมาแต่โอตั้งตกอยู่กับที่อยู่ตรงนู้นนะครับ ผมอยู่มุมนู้นตรงแดดร้อนๆนู้นเมื่อเช้า แล้วก็ นั่นแหละก่อนถึงเที่ยงก็ตรงนู้นมุมแดดร้อนๆฝั่งนู้นนะครับผมตกอยู่ กะว่าปลาออกจากผักโป่งมามากินเป็ดเราเลยไม่กินฮะได้มาฝั่งละตัวแค่นั้นเองก็เมื่อกี้นั่งตรงเมื่อกี้ได้สองตัวเห็นเห็นแล้วนะ มาเรามาดูของโอกัน อ้าวเก็บเหรอ เก็บเหรอ
ย้ายไปตรงโน้นไง
เฮ้ยตามไปทำไมปลากำลังเข้า
วนหนีกลับ
<laughs> โอเอฟิชชิ่งนะครับผม โอเอฟิชชิ่งเนี่ยดูพวกคนงานโอ้ก็โอ้ตกด้วยไส้เดือนแล้วก็เหยื่อนะ ได้ข่าวว่าได้ปลานิลด้วยว้าย เฮ้ยมันได้ปลานิลจริงวะ ปลานิลกับปลาตะเพียนครับ เหี้ยวไปด้วยเหรอ นี่ตะเพียนไซส์เดียวกันที่เราได้เลยนะครับนี่แล้วก็ปลานิลอีกสามตัวเนี่ย โอ้แต่ว่าหลักๆคือไส้เดือนไงที่ได้ปลานิลนะครับ ก็ตรงนี้ แถบเนี้ยร่มทั้งวันนะไอ้ต้นจามจุรีแจ๋วเลยอะ โอ้เขาเข้าใจมาหาที่นะ คือหมายนี้มันต้องเดินต้องมอไซค์มานะ เพราะว่ารถยนต์เข้ามาไม่ถึงนะครับ ผมก็เลย และหาตกใกล้ๆรถยนต์ผม ช่วงนี้ไม่มีมอไซค์ใช้ก็เอาไปเคมอยู่ อ่ะเดี๋ยวไปตั้งกล้องซูมทุนให้ดูดีกว่านะครับเผื่อได้ช็อตเด็ดๆ ครับอืม
พี่พายย้ายบ่อย
นี่แน่ พร้อมแล้วครับผม โหโยนแม่นซะด้วย กดบันทึกก่อน
พ่อเล็กอะเขาไม่ติดหรอก
ติดต่อยาก เขาเป็นคนไม่ธรรมดา ติดต่อยาก คนดังอย่างนี้แหละ
แล้วแต่อารมณ์
ตายจะโฟกัสไงว่าท้องฟ้า ลายขนาดนี้ กล้องประเทศไทยจะโฟกัสได้ไหมเนี่ย น้ำมันลายว่ะ เออพอได้อยู่ ลองมองกล้องอยู่มันโฟกัสไม่ได้
เหยื่ออะไรมงคลชาแนล
น้ำมันลาย
ใช่ไหม
เฮ้ย ขโมยเหยื่อเหรอ อืม
มันจะได้ balance ไง
จะได้เป็นฝูงเท่านี้เฮ้ย แล้วโยนมาตรงนี้ด้วยนะ มันจะแย่งปลาเรา มองไม่เห็นว่ะ
หวาย
มองไม่เห็น
เอาไก่ก่อน
ป่าต่อใช่ไหมป่าต่อใช่ไหม
อุ้ย ว้าย
โอ้สุดยอดเข้ากล้องตัวแค่นี้เหรอวะปลาขยง
ไอ้เหยง
กินแม้กระทั่งปลาขยงคิดดู
เก็บไว้ เก็บเก็บเก็บ
เมื่อเช้าปล่อยไปตัวหนึ่งไม่น่าปล่อยเลย นี่ได้มาสามตัวแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยสาหักงี้ข้างโดนหลังเหมือนอีก ขยงก็มา เหยื่อล้วนๆ ปุ๊บอ่า น้ำกระจาย จากอากาศมันต้องโผล่ขึ้นมา แค่นั้นเองเหรอ ตามสุดแล้วนะ ดึงมาหน่อย ปึ๊บขึ้นมาเป็นปริม มันอมอยู่ใช่ไหม
อืม
มันวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย
งัดสิ
อืม
อุ้ยโดนแล้ว
เฮ้ยโดนแล้ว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 
โดนแล้วอะไรวะ
ของใหญ่ใกล้โอ้โหมีด้วยว่า
เฮ้ยเข้าจมูก
ปลาเยื่อปลาเยื่อ นี่ไง <laughs> นี่ไงงัดขึ้นมาใช่ไหมนี่ไง
อุ้ยหมอตัวใหญ่
งอเด็กกับ กินกรอบครอบ
ตัวใหญ่อ่ะ
อืมน่าตัวใหญ่อยู่ครอบไงรู้แล้ว นี่หากินชายฝั่งด้วยเหยื่อไส้เดือน ปลาตะกับตัวใหญ่ สามโมงครึ่ง เพิ่งได้เลิกทำการตกเป็นอย่างทางการ แต่จะได้ช็อตเดียวแล้วกลับบ้านได้ ปุ๊บ ช็อตเดียวพอแล้ว อ้าวนักเรียนกลับบ้านแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตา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 ยท่านผู้ชมโอ้โหตาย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 มาดิก็มาดิครับ
อุ้ย ตายแล้ ว
ก็มาดิครับ
ปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ ก็มาดิครับใส่ safe แล้วด้วยพร้อมพร้อมเสมอพร้อมบวก อะไรวะปล่อยฟองขนาดนี้เลยเหรอ
กระโดดมากัดหรือเปล่า
ไม่รู้วะ เหยื่อหมดยังวะนานแล้วนะ สิบเก้านาทีผ่านไป ตั้งกองแล้วปลาให้ อยู่กับปลาตาย
หน ตก ไปตรงนี้ก่อน เขาว่าเราทำลาย
ไหนไม่รู้ไหน
นู่น
เมื่อเช้าอ่อยไปแล้วว่าที่เดิมมาดูดิ ระวังโอไป ระวังลุก <laughs> ระวังโอย้ายที่ปลาก็มาต่อทันที อืม เข้าดีๆเข้าดีๆเข้าดีๆ ไม่รู้ไม่มีสิ่งไม่ <laughs> ไม่มีจริงๆ ตอบเป็นเปล่าแน่เลย มีแต่ขยะขึ้นมา อ๋อมีขยะ แสดงว่ามันเล็มพื้นแล้วเกี่ยวขยะดุกดิกดุกดิก รอบนี้น่าจะโดนเว้ย เม็ดขึ้นรอแล้ว เม็ดขึ้นรอแล้วรอบนี้โดนแน่ๆมาเลยจ้า นี่ไงบอกแล้วมันต้องมา ยกลอยเลย <laughs> แต่นี้ยกลอย
อันหนึ่งว่ากิน
นี่เพียนตะเพียน เพียนตัวที่ห้าของวัน ไป ตัวผู้ เอาเห็นเล็กเห็นที่จะดีไม่มีสกิดเลย สกิดสักทีเถอะกว่าจะมาได้ รอนานเหลือเกิน <laughs> เฮ้ย เอ้ยสายเดิมๆตัวครึ่งโล โชว์ได้ลุ้นโชว์ได้
หกเจ็ดขีด
ไม่รู้ว่าบอกว่าครึ่งโลพอแล้ว เดี๋ยวคนดูเขาบอกจะเวอร์เกิน ครึ่งโล นี่ครับนี่ครึ่งโลเนอะ <laughs> นี่ไปก้อนใหญ่ด้วยเอาให้อิ่มไปเลย อยากตอดก็ไม่รู้กันนะ อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย อืมยกลอยอ๋อรูดโก้เอ้ย
โหดเกินปากที่
ผักชีจะยกลอยสักหน่อย <laughs> ตัวมันตัวมันเท่าบอทรายไง เนี่ยเท่าบอทรายยกเลยด้วย
นักขนาด
<laughs> มันก็ลอยมาจากไหนวะ เหยื่อเพียวๆแล้วไม่เอาไส้เดือนแล้ว หลอน เฮ้ยมาแล้ว มาแล้วอุ้ยได้โชว์แล้ว อะไรวะ หืมปลาหมอ ได้โชว์แล้วปลาหมอ เออต้องมาให้ดูแล้วแหละ ไม่ไม่ตอบเขาด้วย ไม่ตอบเขาด้วยมันไส้ แล้วนี้มันอะไรละกัน ตัวแค่นี้ต้องงัดรอยอย่างเดียว โอ้ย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  สายนี้บอสายนะ ทีนี้ตกอย่างนี้ไม่ได้ตัวคันนี้แบบไม่ได้นะ นี่ต้องครึ่งโล อืมนึกว่าจะมีสัตว์ประหลาดมันมีหลายปลานะที่นี่นะ แต่เราได้แค่นี้เองว่ะ
แต่นี้บ่อสายก็ถือว่าใหญ่เลย เอาโดดออกไปแล้ว
เฮ้ยผู้โชคดีไปแล้วหนึ่งแต้ม ตัวเล็ก หรือตัวใหญ่วะ ตัวเล็กมั้ง ธรรมดา โอ้ยกินแล้ว มันยิงว่ะ มันยิงว่ะไม่ยอมกินว่ะโยนเข้าไป ออยนี่เขาเรียกว่านั้นออย
อุ้ย
ออยครับ
เสียดาย
จับออย ออยเข้าไปเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้เรื่อง
อิ่มพรุ่งนี้อิ่ม
เดี๋ยวต่อกันอีกคลิปนะครับ รู้เรื่องแน่ วันนี้เอาเซิร์ฟไปก่อน เอาเดิร์ฟเอาเดิร์ฟ
เดี๋ยวขอยกล่มไม่ถ่าย
เออมามาถ่ายถ่ายก่อน ถ่ายถ่ายถ่ายฮะ เดี๋ยวจะถ่ายของเรามั่งนะครับมาดูของน้องนะครับก็ไม่ได้ถ่ายตอนแรกนะน้องได้เพียบเลยครับ
โอ้น้องได้อะ
ได้ปริมาณนะครับ โอ้ ได้แค่ขยงเดียวเลยวะเฮ้ยเอาไปเพิ่มไหม
ไม่ไม่ครับไม่ไม่
เอาขยงนี้ไปเพิ่มไม่งั้นปล่อยนะ
ครับ
เหรอไม่เอาเหรอ
ไม่ครับ
เหรอ
แค่นี้ก็กินไม่หมดครับ
น้องน้องบอกได้เยอะ ที่แท้ตัวเล็กนี่เอง โอเคของมงคลนะครับ นี่โชว์กันเต็มหน่อยเมื่อกี้ถ่ายให้ดูสองสามช็อตแค่นั้นนะ
อุ้ยปลานินมาจากไหน
ปลานิลก็เอามาจากโอ่งไง โอ้ให้ปลานิลมานะนี่โอเคแต่ปลาตะเพียนเราก็ตัวพอๆกับปลานิลนะเอาไปบ้าไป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  เอาไหม แลกกันครับหนึ่งตัวผมจะไปทอดปลานิลราดพริกสักหน่อย หมอตะกับนี่ก็ใหญ่อยู่นะนี่นะ ได้จากไอเบ็ดข้างๆนี่แหละ นี่ปลาตะเพียนครับกี่ตัว
เพียนโคตรใหญ่
สองสามสี่ห้า โดดออกไปหนึ่งหกตัวนะตะเพียนนะครับก็ถ่ายเข้ากล้องมาแค่สองตัวนะ อันนี้แล้วก็หมอตะกับเล็กๆนี่เดี๋ยวปล่อยหมดนะอันนี้ตกจากที่อื่นมา โอเคที่ได้ตรงนี้ก็สองตัวมั้งที่เข้ากล้องนะโอเคถือว่าได้นะแค่นี้คุณภาพเลยนะเนี่ยโอ้ดูดิ โอเคครับผม
มันใหญ่ไง
เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้านะมาแต่เช้าเลยวันนี้ผมไปเล่ร่อนตรงนี้มุมนึงแล้วก็มุมนู้นมุมนึงนะครับแล้วก็มาตรงนี้ตอนบ่ายโมง บ่ายโมงครึ่งนะครับมาตกกับน้องตรงนี้นะฮะน้องบอกว่าปลาเข้าแล้วก็เลยมาตกกับน้อง
ทำไม ทำไมน้องได้ติดตัวเล็ก
น้องน้องเล่นน้องเล่นไส้เล็กไง น้องบอกตัวเล็กกินง่ายอ่าโอเคชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมที่เดิมนี่แหละทั้งวันคลิปต่อไปนะครับ